อะไรกูก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ
เอาละครับกับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในแบบห้องโถง ไปไทยนะไปไทย ห้องโถงนะ
เขาตามอุ้ยเชี่ย
โอ้ยอ อกอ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 อกเออ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับไออาโนคนดีคนเดิมห้องนี้ดิ
เขาตามมา เอ้ย
อย่างนี้ มา สร้างเลยแบบปกตินะฮะทุกคน
แบบนี้ง่ายมากเลย
ง่ายมากแต่ความจำต้องดีอ่ะ
มึงต้องจำแว่นคนใส่
เฮ้ยเริ่มชั้นหนึ่งเลยเหรอ
อ๋อ เริ่มชั้นหนึ่งเลย
อ๋อหยุด ถังขยะเปิดฝาอยู่แล้วโน
อ๋อ
แสดงเมื่อกี้พิธีถังขยะ
อันนี้เราก็ไปได้เลยดิ
หัวเหลืองผม ไม่งอกโอเค
หัวเหลืองผิดปกติ
เฮ้ยผมไม่ใช่ผมเหลือง <laughs> ตัวเหลืองตัวเหลืองถูกแล้ว
เอาเราก็ไปเลยเหรอ
ก็วงจรปิดหันไปทางข้างหน้าก็วงจรปิดหันมาทางซ้าย
โอ้มึงจะจำอะไรเยอะเราไปได้เลย
ก็รู้อยู่
อ้าว
เหลือสองชีวิต
นี่ไงชั้นศูนย์มันจะได้ดูไง
โอเคเอออันนี้ชั้นศูนย์นี่ชั้นศูนย์
ถังขยะเปิดไฟอยู่แล้ว
โอเคตรงนี้
คนตัวเหลืองใส่แว่น กล่องสี
อ๋อ รอบเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหม
กล่องดำใส่ทายไหมใส่
ไม่ต้องถ่ายหรอก ชั้นที่10โอเค
แล้วก็ไปต่อ
ไปต่อเลย
เฮ้ย
เออ
กลางไอ้ ป้ายมีเท่าเดิม
เดี๋ยวนะหยุดหยุดหยุดอันนี้คือเปิด ใส่แว่น
ใส่ทายปกติหมด
ก็ปกตินะเดี๋ยว ชั้นที่10ก็เหมือนเดิม
เราจะมาเดากันนะครับทุกคน
นั่นก็น่าจะไม่มีอะไรผิดนะ
กูกดหนึ่งกูก็ผิด
มันไม่มีอะไรผิดเมื่อกี้
กล้องวงจรปิดตรงอันนี้ตรง
กล้องวงจรปิดอันนี้หันซ้าย
คน
เออคนก็
หัวเหลืองใส่แว่น
ตัวเหลืองใส่แว่น เมื่อกี้มันไม่มีอะไรผิดปกติ
แล้วทำไมเราผิดอ่ะ
ไม่ไงมึงไปใส่หนึ่ง หยุดหยุดเฮ้ยกระเป๋าทองหนึ่งอันแล้ว กระเป๋าทองกระเป๋าทอง เดี๋ยวกูดูให้นะอย่าเพิ่งกด ทอง เออผิดหนึ่ง
ผิดเลยละผ่าน
ไม่ไอ้เมื่อกี้รอบเมื่อกี้
รอบก่อนกระเป๋าทองแล้วรอบนี้เราจะดูยังไง
เฮ้ยถังน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ถังน้ำมันถังขยะ
ถังแดง
ถังขยะ
มีอะไรอีกไหม
ที่ 10
คนเปลี่ยนกระเป๋าเป็นกระเป๋าดำ
กระเป๋าดำก็ถูกแล้วถูกแล้วกระเป๋าดำถูกแล้ว
ขยะแดงก็ตอบแค่นั้นจบ แมปอะไรวะเนี่ยโคตรง่าย เนี่ยเห็นไหมสอง กระเป๋าคน
กระเป๋าเหรอ
มันเปลี่ยนไง
ไม่เกี่ยวด้วยมันไม่เราต้องยึด
โอ้
แบบที่ศูนย์เอาไม่ใช่เหรอเราต้อง
แม่งคนเดียวทหารไอ้เหี้ย
เอาชั้น เอาชั้นที่ เราต้องเอาชั้นที่ศูนย์เป็นตัวอย่าง
คนเดียวทหาร
เพื่อนกูก็ไอ้เหี้ย ห้องโถงอ๋อหรือจะเอาแบบหรือจะเอาแบบหนึ่งเอาแบบอื่นมันมีโรงงานด้วย
แฟนกูเหมือนกัน แบบนี้แหละ
อ่าห้องโถง
มึงทำอะไรลงไป
มึงทำไร
มึงอะ
ง่า โทษอะไร
ถังขยะเปลี่ยน
ถังขยะเปลี่ยนก็จริงป่าวว่าถังขยะเปลี่ยนสี เอาดูแบบที่หนึ่งอะ
อารยาปกติ คนหัวเหลืองผมทรงผมปกติใส่ทาถูก
มันก็เลยเมื่อกี้กระเป๋ากูเอะใจกระเป๋าแล้วทำไมกระเป๋ามันเป็นมัน
อ่ะ ชั้นสอง
อ้าว
กูจำอะไรไม่ได้เลย อ่ะเหมือนเดิมหมด
เฮ้ยเสียง
ทำไม เฮ้ยป้ายนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่บอกอันนี้เหมือนเดิม
หึ เสียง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 เกม
ทำไม
มันมีตัวอะไรไม่รู้ทุบ ก็น่าจะผิดแค่หนึ่ง เฮ้ย สองอันแล้วโนสองอันแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไม
สามอันไอ้เหี้ยสามอัน หันหลังดูดิ
หนึ่ง สอง อะไรอันที่สามอ่ะ
สาม เฮ้ย เออว่ะ
เสียงทุบก็เสียงไอ้นี่มันจะฆ่ามึงอ่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้ย
มันฆ่าด้วยเหรอวะ
แม่งฆ่ามึงเมื่อกี้อ่ะ
เอ้า กูนึกว่าไม่ได้ฆ่านะเอาต่อจริงๆ
มันฆ่ามึงก็วิ่งไล่อยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้ เออเมื่อกี้มีสองอย่างผิดปกติ กูก็นึกว่าอะไร
แม่งเดินเข้าไปหามันชิแล้วก็ตาย
ไม่มันวิ่งใส่กูหยุดก่อน เออ
หยุดเพื่อ
ปึ๊บ เฮ้ยถูกด้วยเชโดไออาโน
มึงจำไม่ได้จริงดิโคตรง่าย
กูเช็คให้ละเอียด เอาหยุดก่อน รอบนี้มันต้องมีอะไรแปลก กระเป๋ากระเป๋าไม่น่าใช่ ชั้นที่10ก็ปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถังขยะสีถังขยะมึงดู
ขอดูนี่ก่อน
ทำไมถังขยะมันเงาเงาเนี่ย
ถังขยะเงาปกติถังขยะเงาปกติ
เสกมา
แต่ทำไมคนมันหยุดอ่ะปกติคนหยุดหยุดอยู่ใช่ปะ ใช่ปะ
แอดมินเสก
ฮะโน ปกติคนจะหยุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรือมันเดินต่อ
ไม่รู้เลย กูไม่รู้
เราไม่ได้ดู
กูไม่ได้เฝ้าคนเดินไปดิ
เราไม่ได้ดูจุดสุดด้วยไป น่าจะไม่มีอ่ะหรือเปล่า
น่าจะ
ขอใช้คำว่าน่าจะนะ
ถังขยะหาย
ฟึบพัน จริงด้วย ชั้นที่สาม
อันที่สามกูว่าเจอ
เจอยังไงรอบนี้ก็เจอ
ผี ป้ายปกติหมดกูจะไป
เฮ้ยนี่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
ถังขยะถังขยะ อ้าวกูตก ไอ้ควาย
แม่งอะไรวะนี่ อะไร ไปไปไม่ต้องจำอะไรละ กูกับมึงดูคนละตัวเลยอะ
แม่ง ตกลงไปในหลุมดำอะตอนนั้นน่ะกูรู้อยู่แล้วมันจะข้ามเพราะมันหันหน้าหนี
โอเคหยุดดู
โอ้ย ไม่มี อะไรอ่ะ
Jesus
ฮะ
อะไรมันคืออะไร
อะไรมันคืออะไรวะ หรือว่าต้องรอคนเดินไปให้เสร็จก่อน
ใช่แล้วต้องรอคนเดินไปให้เสร็จก่อน
มา รับบีมา
อะไรนะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งมา
ถ้าอีกรอบมึงไม่ได้เหรอ
ก็เล่นไปเรื่อยๆเลย
ก็เล่นต่อ
สนุกดีเลย
อย่าได้นาซีป่ะ
เล่นเล่นอีกแล้ว
บีนะ
ถ้าเล่นอีกรอบนึงไม่ผ่านก็ลองเปลี่ยนแบบดูไหม
ไม่โว้ย นี่เสียงคีย์บอร์ดกูมา
ไม่ได้ยิน ชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง ลืมมา
ความผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนเดินไปก่อนมันชั้นที่หนึ่งไงมันยังไม่ใช่มันไม่ใช่ชั้นที่ศูนย์
มันมองหน้ากู
เฮ้ยผิดมันผิดหนึ่ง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 
แม่งมองหน้ากูเฉยเลย
ไม่งกู
โอ้
เห็นมันมองหน้ามึงตอนแรกตอน
เรื่อง บอกเอ้ามันมองหน้ากูตอนที่กูพูดอะ
เออ อ่ะหยุดดู เฮ้ยไม่มอง
กระเป๋าเดิมมา
กระเป๋าดำนะต้องเป็นกระเป๋าดำ
เอ้าหัว อ๋อ ลองเดินเสร็จก่อนอันนี้ศูนย์
อ๋อกระเป๋า กระเป๋าดำไม่เงาโนถ้าเป็นสีเงาเงาแสดงว่าจะเป็น คนอื่น ใช่เงานิดนึงอ่ะ
อันนี้ก็คนเดิม ฮะ
คนเดิม อืม ดูป้าย น่าจะไม่มีอะไรผิดนะ หวังว่าอย่างนั้น
ถ้าผิดก็คือคนอยู่นิ่ง
โอเคชั้นที่สาม
คนอยู่นิ่งไม่เกี่ยว
คนอยู่นี่ไม่เกี่ยวคนจะหยุดนิ่งอยู่นี่ตลอดตลอดโอเคหยุด
เดิมหมด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอดูตอนท้าย
คนเดิม ไม่มีไม่มี
ดูป้ายนะดูป้ายด้วย กล้องวงจรปิดหันมาทางนี้หันทางนี้โอเค หยุดนิ่งปกติโอเคออกมา ป้าย
ศูนย์
เฮ้ย ป้ายมันเฮ้ยลืมดูป้ายมันเท่ากันปะวะ ชิบแล้ว กูว่าน่าจะป้ายไม่เท่ากันกูว่าน่าจะป้ายไม่เท่ากัน
ถูกอยู่เลย
ปึ๊บ
ดู
อ๋อป้ายไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ชั้นที่สี่ หยุดดู อะไรอะ
อ่ะเห็นแล้ว
อะไรอะผี
ผี
ไอ้นี่หัวขาวด้วย
สองกระเป๋าเงาอีก
เอ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ไม่มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กถังขยะนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เงาขนาดนี้นะ
หนึ่ง
มัน
มันดูถังขยะหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออกระเป๋าเดิมกระเป๋าเดิมสองสองสอง
สอง มึงดูถังขยะ
กระเป๋าเดิมเหรอมั้ง
ของหาย รีบไป
ไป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  เอ้ากระเป๋าจริงด้วยกระเป๋า
เอ้า
โอเคอันนี้มีอะไรมาก สีมันก็เงานี่หว่าแล้วมันผิดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูเดินชนตัวมาแล้วมันตัวเบี้ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
กูนึกว่ามันมาหากู
มีชีวิตอีกกี่ชีวิตวะ หยุด
เดินหมด
เอะใจแค่กระเป๋าอะ ถูกด้วยเฮีย
แล้วเอะใจเหรอ
กระเป๋าเหลี่ยม
เอะใจไปทำไม
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งหนึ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 ่ง
วิ่งไว เนี่ยถังขยะเป็นสีรุ้งเนี่ย
ไหน
มึงเห็นเป็นสีอะไร
เออว่ะ เออว่ะอ๋อมันมีสีเพิ่มเข้ามา เหรอ
ลองเอาหนึ่งก่อนนะ
ลองอันหนึ่งก่อนลองอันหนึ่ง
คิดว่ามันบัก
คิดเหมือนกู อ่ะจริงด้วย
จริงด้วย
ชั้นที่สามยังเรายังไม่ผ่านเลยเอ้ยผ่านแล้วดีกว่าเราผ่านถึงชั้นที่สี่ หยุดหยุด ทำไมรอบนี้มันเดินมาแต่ขอบวะ โอเคหนึ่ง
อุ้ย
อ้อ อ้อ อ้อ
กระเป๋า
เห็นนูเบอร์กระเป๋าปกติไป
ปกติ
ผิดแค่หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ย ชั้นที่ห้าต้องมาแล้ว เดี๋ยวกูขอดูคู่มือ
วันนี้เราจะผ่านได้ถึงชั้นที่10นะครับทุกคน เดิมหมด
เดี๋ยวเราดูก่อนเราดูไปเรื่อยเดี๋ยวเหมือนรอบนั้นเดินไปอ้อ เฮ้ยเสียงเดิน โนโนเสียงเดินเพิ่มเข้ามามันมีแค่เสียงมันมีเสียงเดินเพิ่มเข้ามา
ทำไมกูไม่ได้ยินเนาะ
มึงไม่ได้เปิดเสียงเปล่า มันมีเสียงเดินอ่ะ เพื่อนกูนี่เพื่อนกู AFK เดินไหมเพื่อนมึงเดินใช่ไหมเสียงเดินใช่ไหมบอกหน่อย น่าจะเป็นเสียงเดินมั้ง
ยา
กูเป็นเสียงเดิน กูว่าแล้ว
เสียงเดินไม่เกี่ยว
เกี่ยวมันเป็นเสียงเดินของมันอะของไอเนี่ย เนี่ยมึงถ้ามึงสังเกตฟังดีๆมันไม่มีเสียงเดิน
มี
ไม่มี
มี
มีเหรอ เออมีว่ะ แล้วเมื่อกี้
ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
มันผิดอะไรอะ อะไรเมื่อกี้ผิดอะไรอะ
กูไม่รู้ มันมีเสียงเดินปกติมึงเชื่อกูยัง
กูไม่ได้สังเกตเสียงเลยเนี่ย
อ่า
อืม อ่า เดินไปเอื้อดิ เอื้อ เฮ้ยมันจะทำให้เล่นยากขึ้นนะกูว่า คนที่ น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง อุ้ยผมขาวขึ้นไหมผมมันดูออกฟ้าๆขึ้นหรือไม่เกี่ยวอะ น่าจะไม่เกี่ยวอะไปน่าจะไม่ผิดอะไร
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ฟึบ
ไม่ผิดดึง
ไม่ผิด จะเอ๊ะ โอเค รอดู เดินไปเราเผื่อ
งี้เมียไม่อยู่งี้เมียอยู่เดิน
มองหน้าหนึ่ง
อ่า
มองหน้าหาเรื่อง ติ๊ก ฮัลโหล ฮัลโหลอ่า
อุ้ยตกใจหมดเลย
อ่าเฮ้ยมึงเหยียบหัวหันเลยอะ
อ้าว อู้
ผิดปกติหนึ่ง
คิดดูกู
เอื้อ
การขายจากคนนี้หน่อยสิ
เอื้อ
เปลี่ย
เฮ้ยชั้นที่จะชั้นที่ห้าไหมเนี่ยวันนี้
ชั้นห้าผ่านจบเลยนะครับทุกคน
อุ้ยนี่ทางเดินเนี่ยชั้นห้า <laughs> ที่จริงมันต้องเป็นเลข10
อ๋อ
แกกูจำได้ เอาเอื้อไหม
แล้วตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงนี้เป็นสี่อ๋อถูกแล้ว
โต๊ะ ถูกแล้วไอพวกตั้งแรกอะถ้าเราเดินผ่านตรงนี้มาคือนี่ ผิดแค่หนึ่ง ผ่านเว้ยชั้นที่ห้าแล้ว
ชั้นห้า อุ้ยหนึ่งควัน
ควัน
โอ้กูไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
แค่ควันเฮ้ยนี่สอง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 อันนี้
สอง
สามกระเป๋า
สองสองสองกระเป๋าสาม
สามกระเป๋า เฮ้ยกล้องวงจรปิดตรงนี้มีไหม มาดู โน
ไม่รู้อ่ะ
มันสาม
มันมีอยู่แล้วกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดมีอยู่แล้วแต่มึงเดินไปทำไม
นิซ่า
มึงไม่น่าหันไปเห็นเลย
ไม่ได้สังเกตอ่ะเราเดินไปเราไม่ได้สังเกตกล้องวงจรปิดกันเลยอ่ะ
เราสังเกตไม่ครบทุกอันเอาห้องโถงเนาะ
ห้องโถงใช่ใช่ห้องโถงมันเดิม
กูหนาววะ
กูไม่หนาวกูร้อน ไปเอาไป เราก็จำได้นะว่าแต่แค่เราไม่ได้สังเกตแบบ100% ไปแค่นี้ไม่มีอะไรเลย
ไหนเห็นไหมมีกล้องอยู่แล้ว อ้าวไม่มีกล้องเห็นไหม
มีกล้องเอ้า มันก็สี่มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ถูกแล้ว
แล้วเราตายอะไรอ่ะ
ตายโง่ เลขเป็น10
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ายป้ายป้ายปงป้ายหันหน้ามาหากูไม่หัน
เฮ้ยลองเดินไปก่อนลอง ไม่เอาลองบัวไม่เอาลองแบบเอื้อได้ว่าเอาแบบนิสสันลองยาวๆอ่ะ โอ้ ทำไมถึงด่านที่สามง่ายจังเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยอุ้ย หนึ่งมีคนปาของ สองป้าย
ในคนปาของสองป้าย
สามคนเคาะประตู
ไหนคนเคาะประตูมึง
นี่กูได้ยินอยู่ในแถวๆเนี้ยคนเคาะประตูมีสาม สามเพื่อน
เงียบอยู่
กูได้เสียงเคาะประตูจริงๆอ่ะ สามเพื่อนคนเคาะประตูได้ยิน
อย่า
สาม
มึงเชื่อกู
ปิ้งผิดกูว่าแล้วอ่ะกูบอกแล้วเชื่อกู
คนเคาะประตูกูไม่ได้ยินเหรอ
กูเดินมากูคิดอย่างนี้ไงแล้วกูดูจอยอ่ะ
นี่เสียงหายใจปกติเนาะ
เสียงหายใจกูไม่ได้ยิน ใช่เอ๊ะ กูว่าอันนี้มองหน้า อุ้ยหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
อย่างเดียว ใครมาเยี่ยวตรงนี้วะ
เปียกฉ่ำ
ไป
ป้าจะไปเลข10ใช่ไหม
ปึ๊บเลข10หยุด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 
มองหน้า
ศูนย์เหรอ กล้องวงจรปิดทำไมตรงนี้ปกติ หยุดไหม หยุด ถูกต้อง อันที่สามง่ายเกิน
ไม่ได้สาม 10อุ้ยป้ายสลับป้ายสลับหนึ่ง
หนึ่งอันแล้ว อ๋อบึก เออไม่ใช่อ๋อดิ หนึ่งนะน่าจะมีแค่หนึ่งอะถังขยะก็ไม่มีอะไรละ เป็นแค่หนึ่ง
ถังขยะน่าจะมีรูอาจจะมีรูเหมือนรอบเมื่อกี้ก็ได้
หนึ่งไป let's go เอ้า
มันนับเป็นสองเหรอป้ายสองอันป้ายสองอันสลับที่กันอันเดียวอะ
อ๋อเออใช่ใช่นะเป็นสอง
ป้ายสอง
ใช่ปะ ใครเล่น Roblox ด้วย ไปเลย
ใครจะคอมเมนต์นอกจากเพื่อนมึง
อืม
ต้องดู
ฮัลโหล ถูกด้วย
โคตรง่าย
สักพักวิ่งวิ่งวิ่งสักพักเดินมา
เลขต้องเป็น10
jump scare เหี้ย อีกแล้วเหรอเฮ้ย no no มันลอยพื้นอะ
อะไร
ปกติถังขยะมันมีจุดๆดำๆตรงนี้อยู่แล้วปะวะอ๋อมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเป็นไอ้นี่ ไม่ใช่จุดดำมันเป็นกระดาษ
ศูนย์
ง่ายจังเลยวัดหนึ่งสองสามนี่ง่ายมากเลย
โคตร อันที่สี่อันที่ห้าไม่สับสน
หยุด
อันนี้อาจจะมีคนผิดมันจะมองหน้ากู
ไม่มองอะ
มันจะตาย
เอื้อ
น้ำจะรั่ว เฮ้ยไม่มีอะไรเลยจริงดี
อะไรอ่ะ ป้ายก็ถูก เออ
มันไม่มีอะไร
ประตูเหรอไม่มีอะไร อืมก็ไม่มีอะไรนะ
ประตูปกติ
เอ้าอะไรอ่ะ เอ้าอะไรวะ กู
อะไรวะ
กูต้องจำยันประตูเลยใช่ไหมเนี่ย
<chuckles>
มาจำประตูมารอบเนี้ยกูจำประตูอ่ะ
เอ้ยเอาเมื่อกี้ประตูผิดเหรอ
น่าจะเป็นที่ประตู เออน่าจะเป็นที่ประตูรอบเนี้ยเอาจริง
เกมกาก
ๆเกมหรือคนเล่นกากวะ
เกลียดเกมนี้อย่าเพิ่งไปมึงเข้าประตูไปก่อนเลย
จำประตูก่อน อ๋ออ๋อรอบที่แล้วประตูใหญ่เนอะ ประตูใหญ่ รอบที่แล้วประตู
เอ้ยอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็เล็ก
มันเท่ากันมันเท่ากัน
อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กไม่เท่ากัน
เท่าเท่ากัน
ไม่เท่า
เท่ากัน ดูไงไม่เท่ากัน อืม เท่ากันเท่ากัน
สอง แล้วก็เป็นสีป้ายเหมือนเดิมหมด
โอเคประตูเล็กเท่าเดิม
ตัวเหมือนเดิมหมดหันหน้ามากูไหมไม่รู้รอมันตาย
เอื้อเอื้อดิเอื้อดิโอเค ง่ายมาก
รอบนี้อ่ะจะสับสน
รอบเนี้ย รอบเนี้ยเจอรอบนี้เจอ100% หยุดนิ่งเลย
ประตูเท่ากัน
หันหน้ามอง
ป้ายด้านบน
เฮ้ยไอ้นี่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 หนึ่งสองสองครึ่งโอเคเออเออสองครึ่ง ไม่มีไม่มีโน
คือ
ไม่มีกูจำแค่ ไอช่องแอร์มันจะสูงจากป้ายสองครึ่ง ช่องนี้นะ
จำทำไม
จำไว้เผื่อมันใหญ่
เกมเลยมี
ชั้นสี่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย หนึ่ง สอง
ไฟ
สองข้างบน
ด้านบน
ทู คนดูคนก่อน เมื่อกี้กูโดนชน โอเคไม่มีน่าจะมีแค่สอง สวยชั้นห้า ชั้นที่หกต้องมาแล้วทุกคน
อันที่หก
ควัน
ควันหนึ่ง ถังขยะหายสอง
สามหน้าคน
คือ
อุ้ยอุ้ยไปดิอุ้ยอะไรอะเอาอะไรอะ
มึงตาย
อะไรอะ
มึงตาย
ตกใจหมด
สี่ใช่ไหม
สี่เมื่อกี้สี่ อะไรวะ
ผีไปเลยอ่ะ
อะไร จะขึ้นชั้นสูงๆทุกรอบแม่งต้องมีผีมาจ้ำอ่ะ
มึงโดนผีไปทุกรอบเลย
อุ้ยเฮียอุ้ย
มันจำสแกร์
หนึ่งหนึ่งและหนึ่งมีแค่หนึ่งแค่หนึ่ง
หนึ่ง ไม่ตาย
ควาย
มึงเข้าเร็วเพื่อ
เอากูมึง
กูกดสองแม่งเดินเข้าในประตู
เอามึงกดสองเหรอ
เออ
ไอเวน
มึงเอามาดิ
มึงก็ไปดิ
กดสองเข้าประตูเฉยเลย
โอ้มึงก็อย่ากดดิ จะบอกอ๋อกูกับมึงกด double click พร้อมกันเลยดิใช่ปะ
เออ
หนึ่งสองเดินเข้าประตู น่าจะไม่มีอะเออ ไม่
รอบสุดท้ายแล้ว
เราเมื่อกี้เดิน เราเมื่อกี้แค่ชั้นหนึ่งก็เจอเลย
เหมือนกันหมด
มองหน้าดิเอื้อดิโอเคกูไปละ สอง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 
มันตาย
เร็วดิกดดิ โอเค ไปสองแล้วสองแล้วเออ แม่งไฟดับทีไรตกใจทุกที
ไปเราสิเลยอุ๊ยหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เสียง ประตูเปิด
สองประตูสามป้าย
ไม่ไม่หนึ่งหนึ่งสอง
สอง สองเหรอมีแค่สองเหรอมึงได้ยินเสียงไหมใช่
เสียงคือผีในประตู
อ๋อ
เสียงมันน่าบอกว่าเกมนี้
เสียงด้วยเหรอเสียงด้วยนับเหรอ
กูออกแม่งละ
โอ้
เสียงมันก็มาจากประตูนะไม่ใช่โบอะไรวะ
อะไรทุกคนคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะฮะไออานงหัวร้อนแล้วนะใครอยากให้เล่นเกมในหัวร้อนปั่นๆหรือจะเกรียนคนหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็เมนได้